แพท ณปภาบอกกับหลานสาวว่าโสดแล้วค่ะ เอายังไงอีกแล้วล่ะคะสำหรับสาวแพทได้ออกมาโพสต์ภาพช่อดอกไม้ประกาศโสด ย้ำรักลูก แฟนๆแห่คอมเมนต์เผยสถานะชวนสงสัย แพท ณปภาโพสต์ภาพพร้อมตอบคำถามชวนสงสัยว่าโสด ย้ำแต่ว่ารักเลสซิ่งลูกชาย จนแฟนๆนั้นแห่คอมเมนต์ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แฟนๆช่วยลุ้นกับชีวิตรักของคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพท ณปภากันมาตลอดตั้งแต่ความสัมพันธ์กับเบนซ์เรซซิ่ง อดีตสามีที่สุดท้ายต้องมาจบกันด้วยดราม่าระอุค่ะ ล่าสุดแฟนๆก็มาช่วยกันลุ้นความสัมพันธ์กับหวานใจอย่างหนุ่มก๊อตหนุ่มหล่อรุ่นน้องที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ซึ่งสาวแพทก็ซึ้งใจในความเข้าใจของก๊อตที่มีต่อตัวเองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต แถมมีภาพทั้งคู่โมเมนต์หวานริมสระจนเพื่อนๆเขาอิจฉากันล่ะค่ะแต่ล่าสุดนี้สาวแพทนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพช่อดอกไม้ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นความรักที่ดีและตลอดไปนะคะ ให้แม่แพท บางคนก็บอกว่าแม่รักใครเรารักด้วย ขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงช่อดอกไม้ว่าเนื่องในโอกาสอะไร สาวแพทก็ตอบว่าโสด ทำเอาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของสาวแพทอีกหรือไม่ก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะก่อนหน้านี้แพทได้มีการเปิดตัวแฟนใหม่ตัวจริงอย่างแพท ณปภา หนุ่มตีที่อายุน้อยกว่า 10 ปี ผ่านด่านลูก ดอกรักในใจกำลังเบ่งบานสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวย แพท ณปภาตันตระกูล ซึ่งถูกจับผิดว่ามีหนุ่มตีวัยละอ่อนข้างกาย ล่าสุดคุณแม่คนสวยได้เปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ในรายการตกมันบันเทิงที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรค่ะ โดยสาวแพทนั้นเล่าว่าเป็นคนหนึ่งคนที่กล้าเข้ามาคุยกับแพท เพราะตนนั้นโสดลูกหนึ่งไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาคุย ประกาศโสดตั้งนานแล้ว เปิดใจตั้งนานแต่ไม่มีใครกล้า และฝ่ายชายยังโสดไม่เคยแต่งงาน เป็นหนุ่มรุ่นน้องอายุน้อยกว่า 10 ปี ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนกับแฟนน้องสาว ไปแฮงเอาท์เลยได้เจอกันบ่อย อีกฝ่ายมาจีบได้ไม่นาน คุยเฉยๆก็จีบหรือเปล่า เดี๋ยวขอถามฝ่ายชายก่อน ที่เขินก็เพราะไม่ได้มีแฟนมานาน ก็เกือบ3 ปีแล้วที่ไม่ได้คุยกับใคร เพราะว่าคิดว่าตัวเองนั้นมีลูกติดด้วย และคิดว่าไม่น่าจะมีคนรักผู้หญิงที่ผ่านชีวิตมาเยอะแล้ว และมีลูกติดด้วย แต่พอไปกับน้องนานๆ มากๆ เห็นน้องสวีทกับแฟน เราก็เลยคิดว่าเรานั้นควรจะมีบ้าง แล้วอีกฝ่ายก็เข้ามาพอดี สถานะตอนนี้ก็คือคุยกัน สิ่งที่ทำให้เปิดใจ เพราะฝ่ายชายนั้นเข้ากับลูกชายของตนเองได้ เพราะเรซซิ่งนั้นไม่ได้เปิดรับทุกคน พร้อมกับบอกว่าฝ่ายชายก็จะคอยขับรถมารับมาส่ง และมาเลี้ยงลูกชายให้เวลาที่ตนมาทำงาน ส่วนกับโอ๊ตปราโมทย์นั้นได้คุยกันแล้วตกลงกันว่าเป็นแค่คู่จิ้น เพราะกลัวว่าความรู้สึกดีๆจะหายไปค่ะ